สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Yolife Family นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับกำลังจะส่งมอบนะครับรถ 2 คันนะครับแต่งเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเป็น Mazda 2 รุ่น S เทาดำ Machine Gray นะครับก็ใส่ชุดแต่ง Extreme นะครับเป็นทรง 4 ประตูแล้วก็เบาะสีแดง Red wine นะครับเป็นรถของพี่มดนะครับแล้วก็รถของพี่อ้อมนะครับเดี๋ยววันนี้ทำคลิปนะครับ2คันนี้นะครับให้ดูกันนะครับมุมมองต่างๆนะครับของรถเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับของสีเทาดำนะครับรุ่น S ทำเบาะสีแดง Red wine นะครับไปดูกันนะครับไป ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Mazda 2นะครับรุ่น S อีกแล้วนะครับเปลี่ยนมุมมองบ้างเนอะดึงสีจากธรรมชาติของตัวรถเจ้าของรถคันนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยกำลังจะมารับรถนะครับรถเนี่ยสวยจริงนะครับสวยมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็น Mazda 2 รุ่น S นะครับสีเทาดำมิติของตัวรถนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับถ่ายกลางแจ้งให้ดูแล้วนะจะมี insert นะครับท้ายคลิปนะครับอย่าลืมนะครับดูคลิปให้จบแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใส่ชุดแต่ง Extreme นะครับมีเคลือบแก้วนะครับมีเบาะหนังนะครับสีแดง Red wine ด้วยนะครับคือแบบหล่อมากๆหล่อจริงๆคือผมว่าชอบมากเลยนะคือรถสีเทาดำเนี่ยเอาเวลาเลอะมันดูแลง่ายมันรักษาง่ายนะครับขอเปิดไฟก่อนดีกว่าตอนนี้นะครับเรากำลังจะส่งมอบนะครับให้พี่มดนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของพี่มดด้วยนะครับรถคันนี้นะเป็นของขวัญนะครับเป็นรถคันแรกของพี่มดนะครับทำให้แบบ perfect มากๆเลยนะครับใส่ชุดแต่ง XY คือแบบครบพร้อมทั้งระบบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวรถกันก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยสวยขนาดไหนนะครับไปดูกันเลย เบื้องต้นเนี่ยเตรียมพร้อมให้ทุกอย่างนะครับใส่ชุดแต่ง Extreme ให้พร้อมนะครับตามที่พี่มดเนี่ย request มาเลยนะครับติดฟิล์มเซรามิกนะครับเบาะหนังสีแดง Red wine รับรองว่าลูกค้าเห็นเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับให้ดูตัว detail ตัวรถก่อนนะครับรถ Mazda 2 รุ่น S นะครับเหมือนในคลิปของ คันสีเทาดำนะครับที่ทำไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นเบาะแดง Red wine นะครับจัดเต็มเหมือนในคลิปทุกอย่างเลยนะครับ perfect มากๆเลยนะในรุ่น S นะครับก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ LED แบบนี้มาให้เลยนะสวยมากๆเลย กระจังด้านหน้านะครับตรงนี้นะจะเป็นคิ้วแบบโครเมียมนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นจุดเด่นของในรถ Mazda 2 ทุกรุ่นแล้วตอนนี้นะครับรถดูสปอร์ตดูหรูมากๆเลยนะ Signature Wing นะครับตรงกลางตรงนี้โทนสีแบบดำเงานะครับช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้มากขึ้นนะครับเวลาที่แบบมีแสงนะครับตกกระทบแบบนี้นะฮะมาทำให้เกิดการสะท้อนของแสงนะทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับดูหล่อมากๆเลยนะใส่ชุดแต่ง Extreme แบบนี้ด้วยนะครับคันก่อนหน้านี้นะครับลูกค้าก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะรถมันดูเท่อะล้อนะครับที่ให้มาก็จะเป็นขอบ15นะครับรมดำแบบนี้นะครับมาให้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ใส่ชุดแต่ง Extreme แบบนี้นะ สวยมากๆเลยลูกค้าเห็นแล้วชอบแน่นอนเลยอ่ะสวยมากๆเลยนะฟิล์มที่ติดมาให้นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ 60% รอบคันนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวภายในก่อนนะความเข้มนะครับ 60% รอบคันให้ความสว่างมากๆเลยนะครับแล้วก็นี่เลยครับเบาะสีแดง Red wine นะครับแบบนี้เลยในคลิปนะครับมันอาจจะโดนแสงนะครับสีมันอาจจะสว่างหน่อยนะฮะแต่ว่าตัวจริงๆแล้วเนี่ยมันออกเป็นสีแดงไวน์เลยนะครับดูสวยมากๆเลยนะครับแบบนี้ ทำงานกล้องไม่โฟกัสสีแดงไวน์แบบนี้นะครับ ในรุ่น S นะครับภายในเหมือนในรุ่นตัวท็อปรุ่น SP นะครับเหมือนในรุ่น e l e t e r ทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่า detail ข้างหน้านี้ก็จะแตกต่างกันนะครับในรุ่นตัว S ที่เป็นเบาะผ้าเนี่ยฮะตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้จะเป็นแบบบุนุ่มมาให้นะบุนุ่มเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับแต่ในรุ่น S หรือว่ารุ่น S Leather เนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังที่เป็นโทนสีเทานมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโทนสีเทานมด้วยนะไม่แนะนำให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดงนะเพราะว่าเวลาที่มีแดดนะครับส่องลงมาเนี่ยมันจะทำให้สะท้อนขึ้นที่กระจกนะครับมันจะทำให้แบบมันดูหลอกตามากเลยโทนสีดำแบบเนี้ยดีแล้วนะฮะด้านข้างนะครับก็ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับเดินได้นะครับแบบนี้เลยเดินได้นะครับเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับฟิล์มนะครับหลายคนถามว่าเฮ้ยฟิล์มเนี่ยของพี่เป็นยี่ห้ออะไรนะครับอันนี้จะเป็นยี่ห้อของ Ultimate นะครับ Ultimate ฟิล์มนะครับฟิล์มอันนี้ดีมากๆเลยนะรับประกัน10 ปีเลยนะครับของยี่ห้อ Ultimate นะครับเป็นจุดเด่นของฟิล์มยี่ห้อนี้นะครับด้านข้างตรงนี้นะอันนี้มาจากโรงงานนะมันเป็นที่เท้าแขนตรงนี้นะบุนุ่มมาให้ด้วยนะครับมันไม่ใช่แบบหลอกๆนะครับอันนี้คือแบบนุ่มจริงๆนะเห็นไหมดูผิวสัมผัสดินุ่มมากๆเลยนะ เห็นไหม เนี่ยแล้วก็เดินได้นะครับเป็นได้จริงนะครับโทนเป็นโทนสีขาวแบบนี้นะ จัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับรถราคา 627,000 บาทนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยตัวสปอยเลอร์นะครับมาเป็นแบบนี้นะครับจากโรงงานเลยนะเป็นตูดเป็ดนะครับอันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้ติดเพิ่มนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับดูสวยแล้วก็ดูซิ่งมากๆเลยนะฮะ ชุดแต่ง Extreme ดีไซน์ของตัวชุดแต่ง Extreme จากที่ผมเคยขายมานะชุดแต่ง Extreme ในปี 2020 เนี่ยค่อนข้างลงตัวกับ Mazda 2 ตัวปี 2020 มากๆเลยนะครับด้านท้ายเนี่ยก็จะให้ท่อนะครับมาเป็นท่อคู่มาให้เลยนะครับขวามือนะครับจะเป็นท่อจริงนะครับจะออกตรงนี้นะแล้วก็จะมีท่อหลอกนะครับให้เหมือนรถซิ่งเลยนะครับซึ่งท่อหลอกของ Extreme เนี่ยมันเหมือนท่อจริงมากๆเลยนะครับมันดูแบบไม่หลอกตานะครับและใส่ค่อนข้างลงตัวมากๆเลยครับมีเส้นนะครับสีแดงนะครับตัดมาจากด้านซ้ายมาจนถึงด้านขวานะครับมีมาครบให้เลยนะฮะ สวยมากๆเลยรถมันดูเต็มขึ้นเนี่ยดีกว่าแบบใส่รถแบบเดิมๆนะฮะมีลูกเล่นนิดนึงนะครับด้านล่างก็จะเป็นแบบไฟทับทิมนะครับแล้วก็การดีไซน์ก็จะทำให้ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับมีโลโก้ Extreme อยู่ตรงนี้นะ ในรุ่น S นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับถอยหลังมาจากโรงงานมาให้เลยนะครับ4จุดแล้วก็กล้องมองถอยหลังก็จะอยู่ใต้นี้นะครับจะอยู่ใต้นี้นะครับให้ดูตัวภายในก่อนนะครับตัวเบาะนะครับจะเป็นสเปคแบบ PVC นะครับค่อนข้างทนมากๆเลยนะครับสเปคตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปคในปี 2000 การดีไซน์ต่างๆพวกนี้ดูสวยแล้วก็ดูลงตัวมากๆเลยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ชอบเนอะก็จะเป็นโทนเปลี่ยนเป็นโทนสีดำไปนะครับแต่ว่าอย่างรถโทนสีเทาดำแบบนี้พอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยหรูขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยตัวเบาะเนี้ยค่อนข้างทนมากๆคือผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยใช้เบาะแบบนี้อยู่นะครับใช้มา 4-5 ปีแล้วนะครับยังไม่ขาดยังไม่อะไรเลยนะครับถ้าหากว่าเรามีอะไรไปขีดไปข่วนนะครับคือทนมากๆเลยนะฮะราคาต้นทุนถูกมากถ้าสมมติว่ามันพังจริงๆนะ เนี่ยสมมุติว่าถ้ามันพังจริงๆนะครับเราก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ได้จบก็ได้ของใหม่ราคาผมบอกเลยว่า ไม่ถึง 10,000 บาทนะครับอยู่ที่ประมาณ 5-6 พันเท่านั้นเอง เนี่ยก็ได้เบาะใหม่ใช้ไป 4-5 ปีแล้วเบื่อสีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้ คุ้มมากคือแบบคุ้มจริงๆครับราคาแบบไม่ถึงหมื่นได้สเปคแบบดีมากเลยนะ ลูกค้าก็มาจากสมุทรปราการนะครับก็เตรียมเค้กนะครับไว้เซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานรถนะครับกับลูกค้าคือเบ็ดเสร็จครบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะออกรถนะครับเดี๋ยวผมจะถือเค้กนะครับมาเซอร์ไพรส์ลูกค้าว่าเอ้ย วันนี้วันเกิดวันนี้วันเกิดนะแล้วแบบมีคนมาเซอร์ไพรส์เนี่ยผมเป็นผมครับผมตื่นเต้นเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับ เป็นวันดีๆนะครับของลูกค้าเป็นวันที่ดีของลูกค้าหนึ่งวันนะครับถ้าหากว่าได้รับการเซอร์ไพรส์นะครับลูกค้าเนี่ยจะทำหน้ายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป แป๊บนึงนะ
นี่คุณต้อง
ไม่ <laughs>
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็เป็นกุญแจรถนะครับสำหรับการใช้นะครับ2ดอกนะครับแล้วก็นี่มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อย Happy birthday to you Happy birthday to You Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วถ้าหากว่าอยากได้คอนเทนต์นะครับ แบบไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในวันที่ลูกค้ารับรถนะครับ เป็นวันที่ดีที่สุดของลูกค้านะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับรักนะจุ๊บ